ครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้มีรถนะครับ เป็นรถอ่าแทรกเตอร์สามสูบนะครับเป็นคูโบต้า แอล สองหกศูนย์ห้านะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่นำเข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับมีเอกสารชุดโอนให้พร้อมนะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์สามสูบยี่สิบหกแรงม้านะครับสองเพลานะครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถตระกูล L นะครับของคูโบต้าอะไรก็สามารถซื้อในศูนย์ได้นะครับตัวนี้ก็จะมาตัวรถแล้วก็หางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ ท่านใดที่ต้องการเอารถไปไว้ใช้ตัดหญ้านะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจากตัวตัดหญ้าเป็นหางเป็นโรตารี่นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเราจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้ช่างน้อยนะครับรีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับใช้งานก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับรถถือว่าทนแล้วก็สีสันเดิมนะครับทั้งคันนะครับก็ไปตามสภาพนี้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทก็คือสำหรับคนงบน้อยนะครับมีเล่มทะเบียนครบอ่ะช่างน้อยสตาร์ทเครื่องนะครับเอาฝาข้างออกก่อนเดี๋ยวฝาข้างตกเปิดฝาข้างวิ่งเลย นะครับมีฝาครบนะครับเราไม่ได้ใส่น็อตไว้นะครับก็เครื่องยนต์นะครับเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับใครที่หารถตัดหญ้าไว้ใช้งานนะครับไปไว้ตัดหญ้าในสวนนะครับหรือว่าเอาไปไว้ไถนะครับไปไว้ใช้ท้ายนะครับชุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าจะมาติดชุดใบดันนะครับตัวตัวตัวนี้ก็จะอยู่ชุดใบดันก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับเพิ่มชุดใบดันนะครับใครที่ต้องการเก็บงานทำสีก็ได้นะครับก็เพิ่มอีกหมื่นนึงนะครับ อ่ารถถือว่าแห้งดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างน้อยตัดหญ้าให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับ แอล สองหกศูนย์ห้า นะครับที่ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับแปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์หกสามนะครับสามหนึ่งสามศูนย์สี่สี่เจ็ดนะครับ เชื่อกูแล้ว ก้อนหินโดนไปแล้วนะครับเนี่ย ไม่ใช่ stand-in นะครับ นะเพราะตัดหญ้าตรงนี้มันมีหินด้วยนะครับ ก็ได้ไปแล้วหนึ่งแผลนะครับผม นะครับ อ่ะใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับ แอล สองหกศูนย์ห้า นะครับเปิดฝาหม้อน้ำเลย นี่นี่นี่ได้แผลแล้วเนี่ย ขนาดอยู่ไกลนะ เข้ามานี่เลยนี่ เข้ามาหน้าท้องกันไว้ยังดีถือกเลยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ใครที่ได้ไปใช้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ไปทำฝาปิดด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัดในพื้นที่หินนะครับ เราไม่ได้เคลียร์หินออกไว้นะครับ มันก็หญ้ามันก็ออกอ่าทั้งหินทั้งหญ้าครับ มันก็กระเด็นออกข้างหลังครับ ถ้าเป็นหินก้อนใหญ่ๆใบตัดหญ้ามันไปโดนก็กระเด็นมาถือเราครับ อันตรายใครที่อยู่ข้างหลังนะครับ ขนาดผมถ่ายคลิปไกลๆก็ยังโดนเลยเมื่อกี้นะครับ สนใจติดต่อมานะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สองหกศูนย์ห้า นะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ สองเพลา โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ขอบคุณครับ